ดาวหนึ่ง
หน้าผมมีกี่ตัวเนี่ย
มีโคติอยู่พี่โคติ
ตัวนี้ดาวหนึ่ง
โคติข้างหลังพี่สาหัสโคติกำลังตามเข้าไป
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ
Battle Royale.
มาตานี้เอาหน่อย
Battle in style.
โอ้โหดูวงดูเครื่องบินพี่
โอ้โหมึงดูเครื่องบินดิพี่อะไรวะเนี่ย พี่ตายเถอะไม่รู้มึงดูดิ
ทำไมอ่ะ วงเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงไปฟาร์มไงอ่ะถามจริง
ออกบีมาออกบีมา
โอ้โหวงฟ้าสามตีพี่ให้มันเล่นกันไปเลย
ไม่ถ้า นอกจากลงสีอะลงสีแล้วมันมีรถที่จะพุ่งออกมาอย่างเงี้ย
ลงตีมันก็มีคนลงนะพูดถึงอ่ะเอา
เออใช่แต่ว่า
มีอยู่แล้วมีอยู่
จริง
งั้นก็
แล้ว
แบบไปที่อื่นเลยวะผมว่า
เอาพีกดิเอาพีกดิเอาพีกดิ
วีมามีพี่วีมามี
ไอฉีกแบบฉีกสุดไกลเลยอะไปพอตันอะ
เอาพีกดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวไปเคปทาวก็ได้พี่ไม่มีคนเฮ้ยตีหมวกกันน็อกพี่ตีพี่จัดตีพี่จัด
ได้ เฮ้ย
ฮะ
สองเฮ้ยทีเดียว
เออตีพี่จัด แต่ผมมั่นใจว่าเขาบินไม่ถึงอ่ะ ได้ไงมันดิ่งแล้วแหละ เขาได้ปืนแค่บ้านเนี้ยแต่เราได้ปืนข้างในไงถ้าเขาจะได้เข้ามาเขาต้องเสี่ยงหน่อยอ่ะ
ลงซ้ายนะพี่ผมลงซ้ายแล้วผมดักให้
เออ
พอมาทางนี้ รถคันหนึ่งอะพี่ไม่รู้ว่าจะขับอ้อมขวาหรือเปล่านะ
เขาออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วหนึ่ง
เฮ้ย
ออกมาเขาออกมายิงเขาออกมาเขาออกมาออกมา
มาแต่ยังไม่ลงพี่นะ ไม่มีปืนเล่นนะเว้ยพี่
มันออกซ้ายมันออกซ้าย
ให้ไปเล่นปะให้ไปเล่นปะ
ลง มันจะลงโรงเรียนพี่มันจะลงโรงเรียน
โอเคโอเคกูงั้นเดี๋ยวกูกลับไปเล่นเลย
เฮ้ยซ้ายเยอะเลย ผมวัดเปิดโคโดมันผมวิ่งหนีอยู่ผมวิ่งหนีอยู่
ไม่มีปืนนะ
ดันเข้ามาแล้วมันดันเข้ามาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมหนีอยู่ผมหนีอยู่
เบอร์สองระวังเบอร์สองระวังโอเค
ผมหนีผมหนีอยู่หนีอยู่
กลัวหลังว่ะพี่กลัวโดนหลังอ่ะ
เราต้องไปลึกอ่ะเขาโอบอ่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ผมถอยมาอยู่ผมถอยตั้งหลักอยู่
ตัวนี้ได้หนึ่งตัวนี้ได้หนึ่งพี่
อยู่ข้างอยู่บ้านผมอีกหนึ่งอยู่ข้างบ้านบ้านผมหนึ่งตัวข้างหน้าผมเลย
บ้านไม้มีบ้านไม้มี
งั้นก็บ้านหน้าผมอีกหนึ่ง
บ้านไม้ขับรถมี
นิ่งเลยแบบนิ่งกริบเลย แต่ว่าหน้าพี่ลูกศร
บ้านเล็กบ้านเล็กเหลือกี่ตัวฝั่งมันเหลือกี่ตัว
เหลือบ้านไม้พี่แล้วก็บ้านไหนอีกทีเห็น
บ้าน
บ้านเล็ก
ผมตายไปหนึ่งอ่ะ
ผมบ้านหน้าผมลูกศรผมเลยอยู่หน้าลูกศรอยู่หน้าหัวลูกศรผมเลย
พี่หมูตัดไปบ้างยังพี่หมูตัด
ว่าพี่เห็น
กูตัดไป
ไปบ้างยัง
ไหมเห็นไหม
หนึ่งแล้วกูตัดไปหนึ่งตอนนี้กูเฝ้าอีกตัวหนึ่งอยู่
ผมว่าเห็นยังนี่ อ๋อ
เห็นแล้วเห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวรอปิดงานรอปิดงานอยู่ตรงไหนบ้าง
ระวังระวัง
ดาวดาวพี่ตรงนี้ดาวตรงนี้ดาวตรงนี้ดาว
เหลือบ้านนี้เหลือบ้านนี้เหลือบ้านนี้บ้านเดียว
งั้นก็เหลือตรงนั้น
บ้านไม้ปะ
บ้านไม้เล็ก
มีชื่อเพื่อนแบบโอ้เล่นยากจัดเลย
อยู่ในบ้านพี่อยู่ในบ้าน
เจ็บพี่เข้าไป100
หมดยัง
หมดหมดหมดแล้วหมดแล้ว
หมดเลยใช่ไหม
สวัสดีวะ
หมดเลยหมดเลย
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้มีตะขบสี่นะตอนนี้มีตะขบสี่
เอาครับเอา
เอามาดีครับก็มาดีคุกคุก
อย่าพึ่งใจเย็นพี่
เอาหน่อยเอาหน่อยเกมนี้
เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ย
พอแล้วพอพักยกพักยกฟาร์มฟาร์ม
เอาหน่อยเฮ้ยทีมกูเอาหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยรอบนี้วัสกินมีคิวว่ะเฮ้ยใช่เหรอวะ
เฮ้ยมาอยู่นะ
มาแล้วเราได้มาแล้วเนี่ยวัสกินมีคิวเนี่ยมันต้องมาแล้วแหละ
มา ถึงงัดหัวเลยมึงเงี้ยแล้ว
เอาฟาร์มก่อนเอาแน่นๆเอาแน่นๆรอบเนี้ยต้องแชมป์ต้องแชมป์
แน่นแน่น
เดี๋ยวหน้าขาวเว้ยไม่ได้เว้ยไม่ยอม กูขี้เกียจล้างหน้าใหม่
แปลงกระป๋องเดิมด้วยกูไม่หมดสักที เล่นพีคป่ะเล่นไปเล่นพีคก่อนเล่นพีคแล้วออกบ้านเขียวอ่ะเห็นป่ะ
เล่นพีคเล่นตรงบ้านตะลิงนั่นน่ะเหรอ
พีคไม่ก็เล่นพีคก่อนแล้วไปบ้านสลิงไง
ผมว่าเราไป ลองตีเอ
คือ
ลงสีแต่ลงสีมันมีตี้อยู่ที่นี่ก่อนอยู่แล้วพัก
สอะไรเนี่ย
ใช่คือตอนนี้มีแค่สองที่เนี้ยถ้าสมมติว่าจะเอาดีๆอ่ะสองที่เนี้ยดีสุด
ตี้อยู่แล้วตี้หนึ่งอ่ะ ใช่ใช่พีคข้างหน้าเข้าอยู่เดี๋ยวไปพักตรงแถวบ้านข้างล่างแล้วค่อยดันเข้ามาตรงขอบเนี่ย
ใช่ ใช่ก็คือพีคก่อนดีสุด
ไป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 
ไปพี่ใช่ป่ะพี่
ไปด้วยจอดรอก่อนจอดรอก่อนสิแก
อันนี้ใครเนี่ยขอยาหน่อยดิ
ผมกำลังจะไปเดี๋ยวแวะเก็บตรงนั้นไม่รู้มีคนเก็บยัง
พี่เมา
บอสไม่เอารถมาวะเล่นบ้านไม้ได้ไหมล่ะเนี่ยบ้านไม้เนี่ย
เหลือกล่องเดียววะ
บ้านไม้เล่นได้พี่บ้านไม้เนี่ย
มึงจะเอาตรงนี้เหรอ
เออตรงนี้แหละบ้านเขียวตรงนี้ยิ่งอันตรายมึงเห็นแล้วดอกมาแล้วน่ะ
ได้
บ้านกลางมีคนพี่บ้านกลางมีคน
กูโยน airdrop แล้วแป๊บนึง
บ้านกลางมีคนบ้านกลางเออบ้านกลางเรามีคนกลางมีตัวเห็นตัวหนึ่งวิ่งลงระเบียง
บ้านกลางเราเนี่ยเหรอ
แล้วก็มีตี้
เหรอ
airdrop อยู่ข้างหลังตรงอ่ะ75เห็นปะ
อ่ะเห็นละ
airdrop พี่โยนตรงนี้นะระวังนะระวังทับหัวด้วย
ใช่กูโยนเหมือนกันกูโยนเหมือนกันเข้ารอในบ้านก็ได้กูโยนนอกบ้านไว้นะระวัง
เอาผมเหลือกล่องเดียวนะ
ตี้ก็ตีวิ่งลงไปในบ้านข้างล่างเนี่ย เอฟดีแล้วแม่งเอ้ย
มีเก็บโหยมีแต่เก็บเสียง
ทางบ้านผม
เอฟดีกับเกาะสามไอ้กับ
มีเก็บเสียง
หัวสามอ่ะ แต่มีแน่ๆเห็นแน่ๆตัวหนึ่ง
บ้านฝั่งนู้น บ้านฝั่งนู้นตีเอสบ้านฝั่งนู้นอะ
ที่บ้านกลางผมมันจะเป็นตี้วิวหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ผมเห็นละผมเห็นคนอยู่บ้าน
อ่ะพี่เห็นแล้วมัน
กลางละ บ้านกลางกำลังจะออกมา
คานออกมาตรงกำแพงแล้วพี่
ใช่ก่อนแพงละ พยายามระวังโดนระเบิดหน่วง
หน้าผมมีตัวมา
ไป 80พี่
เอ้าโดนล้าไอเวนเอ้
ไอ้บีมพี่ บีมอยู่นี่
ย
ฝั่งนู้นยิงนะพี่หมูระวังฝั่งบ้านเขียวอ่ะ
โอ้อุตส่าห์ออกไปเอาลูกซองยิง
พี่หมูโดนเก็บเหรอโดนเก็บ
ใครมียาป่ะพี่ ยาผมหมดอ่ะ
จากทางนู้นเหรอ
ได้เลยสองกล่อง
พี่ไอ้บีมหาย
ฮะ อุ้ย
เฮ้ยพี่เอ้า
ครับได้
โท
โอ้ย
ษ
ตกใจหมดพี่
เย้
เขาเล่นเนินแล้วพี่เขาเล่นหลังเนินแล้วพี่
เจ็บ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 ลงลงลงเราลงขวาเราลงขวา
ไม่รู้ว่าเหลือเยอะหรือเปล่าพี่ใจเย็นนะแต่ว่าฝั่งเราเนี่ยมีตัวอยู่ในบ้านเนี่ยผมไม่รู้ตรงไหนตรงรั้วเนี่ย
มันเล่นเนินแล้วฝั่งหนูน่ะฝั่งหนูมันเล่นเนินเราแล้ว
ยิงรถเราอะ
ยิงรถเรา
งั้นพี่ถอยออกมาตรงนี้ได้ไหมถ้าถอยออกมาก็เสียเปรียบไปอีกอ่ะ นี่ไงมีตัวอยู่ขอบบอกซีมาดิใครวะเนี่ย
ไปนึงผมไม่ใช่อยู่พี่ผมไม่ได้อยู่พี่
กูเองกูเองกูเอง
ตีนี้เขายิงรถอะตีเอสอะ มีสไนด์ด้วยมั้ง
พี่มากับผมพี่
อะไรนะ
มาผมมากับผม
เอาอะไรวะ
รถ
อ๋อโอเค ไปถอยกันถอยข้างหลังก่อน
อ่ะผมไม่มีเล่นแล้วนะเดี๋ยวต้องรีบพุ่งละบ้านแอลเลยป่ะพี่
ตรงไปฝั่งพี่แดง
พุ่งลงไปเลยพุ่งลงไปเลย
ได้ เออต้องลงเลยดูดิฉีกจากตรงนั้นอะบอสหน้าเราไปเสี่ยงตรงทางขวาเนี่ย
โอ้โหแป๊บเดียวรถแตกเลยพี่
แล้วข้างหน้าก็มี
อะไร
ตี้หมีอ่ะตี้ใครวะเนี่ยตี้ชุดหมีอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้ปล่อยไปก่อนไปก่อนเอ๊ะ
ระวังนะตีเอสอยู่ข้างบนนะตีเอสอยู่ข้างหลังตีเอสตามหลังอยู่พี่ตีเอสตามหลัง
ลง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 ซียูลง
ผมไม่ได้ว่ะพี่ลงไม่ได้ว่ะเป็นตี้เลยข้างล่าง มันใช้คอร์ดนี่หว่าก็ว่ารถพังโคตรเร็ว
ดาวหนึ่ง
หน้าผมมีกี่ตัวเนี่ย
ยิงก็ตีอยู่พี่ก็ตี
ตัวนี้ดาวหนึ่ง
ข้างหลังพี่สาหัสก็ตีกำลังตามเข้าไป
หมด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 ตีแซลมอนหมด
ได้ไหมหมูหมดไหมโอเคโอเคโอเค
ผมโดนนี้ข้างบนหน้าผมข้างบนหน้าผมหนึ่ง
สี่รอดเฉยเลยวะ
ไอวอปีกไอวอปีก ไอวอปีกมีสไน เอาโหผมโดนไกลๆมาเลดต่อยมาวะข้างล่าง
อ้าวพี่ยิงฟรีค่อยขอโทษ
เอ้าใช่เหรอไม่ใช่ใช่เหรอ
อ๋อมันมีบาเลตอีกนี่หว่า
ใช่ใช่มาเลดยิงผมเลย มันไม่มีไอวอลแล้วไม่มีทางเลือกแล้วพี่
เล่นหลังเก็บไว้บอลข้างในเร็ว
พี่แดงเอารถไปจอดกันไว้อยู่พี่แดงได้รถไปจอดกันไว้ไม่รอดหรอกพี่
บาเลตสองไอ้ต่างสามชั้น รอดรอดรอด บนเขามีพี่
รอรอรอ
พี่แน็กไม่ทันยา
โอ้ยดาววงอ่ะโหแม่ง
พี่แน็ก
ใช่ใช่พี่แน็ก
ไม่ถึงวันนิดเดียวเองพี่หมู
ใช่ใช่พี่กำลังจะบอก
โอ้เสียดายมากเลยอ่ะผมเป็นคนรอดอยู่แล้ว พี่หมูตกศพผมไม่มีของพี่ระวังข้างบนพี่
ดูดูกันนะ
ข้างบนเนี่ยมันตัวจิ้มจิ้ม วีเดส ข้างบนวีเดสคอยสกิดอยู่ข้างบนอ่ะ
อยู่ที่มึงแล้วมึงจะขาวไม่ขาวอยู่ที่มึงแล้วตอนแรกกูบอกเลย
ไม่มียาไม่มีวาเลตไม่มีนี่
ไอบอลเหรอ
อืม
ไอ้คะแนนเหมือนกันหรือเปล่า
วีเดสนะวีเดสวีเดสวีเดส
ดีเดสนี่หว่า โอ้โหพี่มีปืนชาร์จด้วย
ไม่อยากหล
โธ่เอ้ยยังโอ้ย
ตัวเดียวอีกแล้ว 1-1อีกแล้วพี่ไม่ได้ที่3อีกแล้วปะเนี่ยโอ
ที่สาม้
โอ้ อะไรวะไม่เคยไม่ได้แชมป์เลยวันนี้ ยังไงยังไงแต่นายโดนไปแล้วยังไงเอ้ยไอ้นั่นก็ยิงไม่โดนเหมือนกันไอ้นี่ก็ยิงไม่โดนเหมือนกัน อย่างพี่โอ้เสียดายมากเลยอ่ะพี่หมู
เต็มที่แล้วอ่ะ
เรียบร้อยมึงได้หน้าขาวสมใจเมื่อกี้คือกูพลาดอีกแล้วกูคิดว่ากูเข้าไปในวงแล้วกูก็นั่งพันยากูตายวงไอ้บ้าเอ้ย
กูไม่มีไอ้วอลแล้วกูมีไอ้วอลกูเล่นได้เลย
ไม่ให้กูรอดกับมือมึงแกยังไงเราก็น่าจะได้แชมป์มาแหละแต่คือเราไม่รอดไง
ทำไมมึงไม่วางไอ้วอลอ่ะ
กูวางแล้วกูวางขอบวงกูไม่รู้ว่ากูเข้าวงหรือยังไงแล้วกูก็โดนหมอกกินตาย สภาพ
เนี่ยหน้าขาวเลยเนี่ย
เรียบร้อยหน้าขาว หน้าขาว
มาเดี๋ยวผมทาแป้งก่อนมาเดี๋ยวหาว่าไม่ทำจริงอีกคือ
เนี่ยของมึงเลยเนี่ยมึงไม่ได้แชมป์เนี่ย
ทีมต่อเขาน่าจะทีมต่อขึ้นต่อเหมือนกัน
เรามันคนจริงอยู่แล้วทุกคนเรามันคนจริงอยู่แล้วเรามันคนจริงอยู่แล้วนะครับ
พี่
ลำบากอีกลำบากกูต้องไปล้างหน้าใหม่อีกเนี่ย
บิวอุตส่าห์ท้าถ้าบิวได้ที่หนึ่งบิวจะหน้าขาวไม่ที่หนึ่งก็ได้โอ้โหอดหน้าขาวเลยว่ะ
แข่งเสร็จมาทีมต่องั้นก็อาจจะพักต่อโอ้ยให้พี่เล่นต่ออีกเหรอ เราจะเข้าเมืองไปพี่หมูมันเนี่ยเข้าปะมึงจะเข้าไหมมึงออนไหมเนี่ย
เฮ้ย
พี่หมูขาวยังเนี่ย
สภาพ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู